8 สัญญาณเตือนร่างกายขาดสารอาหารและวิตามิน การทานอาหารครบ 5 หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกาย ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็น เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และยังส่งผลดีต่ออารมณ์ความคิดและการนอนหลับอีกด้วย ในทางตรงกันข้ามการทานอาหารที่ขาดสารอาหาร อาจส่งผลเสียต่อร่างกายทำให้เกิดอาการต่างๆ หรือการส่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายกำลังขาดสารอาหาร หรือวิตามินและนี่คือ 8 สัญญาณเตือนเหล่านั้น 8 สัญญาณเตือนร่างกายขาดสารอาหารและวิตามิน
1
ผมและเล็บเปราะบาง สัญญาณของร่างกายที่ขาดไบโอติน ผมและเล็บเปราะบางแตกหักง่าย อาจเกิดจากหลายสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่พบบ่อยคือร่างกายขาดไบโอติน หรือที่เรียกว่าวิตามิน B7 มีบทบาทสำคัญในการช่วยร่างกายเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงาน ภาวะขาดไบโอตินพบได้ไม่บ่อยนัก แต่หากร่างกายขาดไบโอตินสัญญาณที่สังเกตเห็นได้ชัดเจน คือผมและเล็บเปราะบางแห้งกร้านแตกหักง่าย นอกจากนี้การใช้ยาปฏิชีวนะเป็นเวลานาน หรือการใช้ยารักษาอาการชักบางชนิด ก็เป็นอีกปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ร่างกายขาดไบโอติน การรับประทานไข่ขาวดิบอาจส่งผลต่อการดูดซึมไบโอตินได้ เนื่องจากไข่ขาวดิบมีสารอวิดิน ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งสามารถจับกับไบโอติน ทำให้ร่างกายดูดซึมไบโอตินได้น้อยลง อาหารที่อุดมไปด้วยไบโอตินได้แก่ไข่เครื่องในสัตว์ปลาเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากนมถั่วเมล็ดธัญพืช ผักโขมบรอกโคลีกะหล่ำดอกมันเทศยีสต์ธัญพืชไม่ขัดสีและกล้วยสำหรับผู้ใหญ่ที่มีผมและเล็บเปราะบาง อาจลองรับประทานอาหารเสริมไบโอตินในปริมาณประมาณ 30 ไมโครกรัมต่อวัน แต่ก่อนที่จะเริ่มรับประทานอาหารเสริมชนิดใด ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยและเหมาะสมกับสภาพร่างกาย
2
แผลร้อนในหรือร่องปากแตก อาจเป็นสัญญาณของร่างกายที่ขาดวิตามินหรือแร่ธาตุ แผลต่างๆที่เกิดขึ้นในช่องปากและบริเวณรอบปาก อาจเกี่ยวข้องกับการขาดวิตามินหรือแร่ธาตุบางชนิด ตัวอย่างเช่นแผลร้อนในซึ่งเป็นแผลชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในช่องปาก มักเกิดจากร่างกายขาดธาตุเหล็กหรือวิตามินบี งานวิจัยขนาดเล็กชิ้นหนึ่งพบว่าผู้ป่วยประมาณ 28% ที่มีอาการแผลร้อนในเป็นเป็นหายหายมีภาวะขาดวิตามิน B1 ไทอามีนวิตามิน B2 ไรโบฟลาวินวิตามิน B6 ไพริดอกซีนหรือขาดวิตามินทั้ง 3 ชนิดร่วมกัน ผลการวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่าการเกิดแผลร้อนในเป็นเป็นหายหายอาจเกี่ยวข้องกับภาวะขาดวิตามินทั้ง 3 ชนิดนี้ อาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กได้แก่สัตว์ปีกเนื้อสัตว์ปลาพืชตระกูลถั่วผักใบเขียวเข้มถั่ว เมล็ดธัญพืชและธัญพืชไม่ขัดสีแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B1 วิตามิน B2 และวิตามิน B6 ได้แก่ ธัญพืชไม่ขัดสีสัตว์ปีกเนื้อสัตว์ปลาไข่นมเครื่องในสัตว์พืชตระกูลถั่วผักใบเขียวผักที่มีแป้ง เช่นมันฝรั่งถั่วและเมล็ดธัญพืช 3. เหงือกอักเสบ อาจเกิดจากการขาดวิตามินซี อาการเหงือกอักเสบมักเกิดจากหลายสาเหตุ สาเหตุหนึ่งที่พบบ่อยคือการแปรงฟันไม่ถูกวิธี แต่การรับประทานอาหารที่ขาดวิตามินซีก็เป็นอีกปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการเหงือกอักเสบได้เช่นกัน วิตามินซีมีบทบาทสำคัญในการสมานแผล เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินซีเองได้ ดังนั้นเราต้องได้รับวิตามินซีจากการรับประทานอาหารเท่านั้น ภาวะขาดวิตามินซีพบได้น้อยในคนที่รับประทานผลไม้สดและผักเป็นประจำ แต่ในความเป็นจริงคนส่วนใหญ่กลับรับประทานผลไม้และผักไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย การรับประทานวิตามินซีในปริมาณน้อยเป็นเวลานานอาจทำให้ร่างกายขาดวิตามินซี ส่งผลให้มีอาการต่างๆ เช่น เหงือกอักเสบและอาจรุนแรงจนถึงขั้นสูญเสียฟัน อาการอื่นๆที่พบได้บ่อยในผู้ที่ขาดวิตามินซี เช่น เป็นรอยช้ำง่ายแผลหายช้าผิวแห้ง อาจมีอาการผิวหนังเป็นขุยและมีเลือดกำเดาออกบ่อย เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอ เราควรรับประทานผลไม้ 1.52 ถ้วย และผัก 23 ถ้วยต่อวัน
สรุป
การรับประทานผลไม้และผักน้อยอาจทำให้ร่างกายขาดวิตามินซีส่งผลต่อสุขภาพช่องปาก และอาจรุนแรงจนถึงขั้นสูญเสียฟัน
4
พบเห็นการมองเห็นตอนกลางคืนไม่ชัดและมีจุดขาวบนตา อาจเป็นสัญญาณของร่างกายที่ขาดวิตามินเอ การรับประทานอาหารที่ขาดสารอาหารอาจส่งผลต่อสุขภาพของดวงตาตัวอย่างเช่นการรับประทานวิตามินเอ ในปริมาณน้อยมักส่งผลต่อภาวะการมองเห็นตอนกลางคืน ภาวะการมองเห็นตอนกลางคืนไม่ชัดเป็นภาวะที่ทำให้การมองเห็นในที่แสงน้อยหรือบริเวณที่มีความมืดลดลง ภาวะนี้สัมพันธ์กับการขาดวิตามินเอ วิตามินเอเป็นส่วนสำคัญในการสร้างรงควัตถุในจอประสาทตาซึ่งมีหน้าที่รับแสง และช่วยให้มองเห็นในเวลากลางคืน หากไม่ได้รับการรักษาภาวะการมองเห็นตอนกลางคืนไม่ชัด อาจรุนแรงจนกลายเป็นภาวะ xerophthalmia ซึ่งเป็นภาวะที่ส่งผลต่อกระจกตา และอาจรุนแรงจนนำไปสู่ภาวะตาบอดสนิทได้ อีกหนึ่งสัญญาณเตือนของภาวะ xerophthalmia ในระยะเริ่มแรกคือการมีจุดขาว Bitot spot บนเยื่อบุตาขาวจุดขาวเหล่านี้จะมีลักษณะนูนเล็กน้อยเป็นแผ่นและมีสีขาวขุ่น การรักษาด้วยวิตามินเอในปริมาณสูงสามารถช่วยลดจุดขาวบนเยื่อบุตาขาวได้ภายใน 2 สัปดาห์ แต่ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารอย่างรุนแรง ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเสียก่อน ภาวะขาดวิตามิน A พบได้น้อยในประเทศที่พัฒนาแล้ว หากคุณสงสัยว่าร่างกายได้รับวิตามิน A ไม่เพียงพอ คุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยเน้นการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน A เช่น เครื่องในสัตว์ผลิตภัณฑ์จากนมไข่ปลาผักใบเขียวเข้มและผักสีเหลืองส้ม โดยปกติแล้วไม่แนะนำให้รับประทานวิตามิน A เสริม เว้นแต่แพทย์จะเป็นผู้สั่ง เนื่องจากวิตามิน A เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันการได้รับวิตามิน A ในปริมาณมากเกินไปอาจสะสมอยู่ในร่างกาย และส่งผลข้างเคียงร้ายแรงเช่น คลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะผิวหนังระคายเคืองปวดข้อปวดกระดูก และในกรณีรุนแรงอาจทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้ 5. รังแคและผื่นหนังเป็นขุย อาจเกิดจากร่างกายขาดวิตามิน B2 และ B6 รังแคและโรคเซบอไฮเดอร์เมติติสเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่ส่งผลต่อบริเวณผิวหนังที่มีต่อมไขมัน ทั้งสองโรคนี้มีลักษณะอาการคือผิวหนังแดงคันและเป็นขุยรังแคมักจะเกิดขึ้นที่หนังศีรษะเท่านั้น ส่วนโรคเซบอไฮเดอร์เมติติสนอกจากจะเกิดที่หนังศีรษะแล้วยังสามารถเกิดขึ้นได้ที่บริเวณใบหน้า หน้าอกด้านบนรักแร้และขาหนีบ โรคผิวหนังทั้งสองชนิดนี้มักพบได้บ่อยในทารแรกเกิดวัยรุ่นและวัยกลางคนโดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกของชีวิตช่วงวัยรุ่นและช่วงวัยกลางคนผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่า โรคผิวหนังทั้งสองชนิดนี้พบได้บ่อยมากราว 42% ของทารแรกเกิดและ 50% ของผู้ใหญ่เคยประสบปัญหารังแค หรือโรคเซบอไฮเดอร์เมติติสมาบ้างในชีวิต สาเหตุของรังแคและโรคเซบอไฮเดอร์เมติติสมีหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นคือ การรับประทานอาหารที่ขาดสารอาหาร เช่น การขาดวิตามิน B2 ไรโบฟลาวิน และวิตามิน B6 ไพริดอกซีน ในเลือดอาจเป็นสาเหตุของโรคผิวหนังชนิดนี้ได้ แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างการรับประทานอาหารที่ขาดสารอาหารกับโรคผิวหนังชนิดนี้ยังไม่ชัดเจน แต่ผู้ที่มีปัญหาเรื่องรังแคหรือโรคเซบอไฮเดอร์เมติติส ควรพิจารณาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยเน้นการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B2 และ B6 เช่น สัตว์ปีกเนื้อสัตว์ปลาไข่ผลิตภัณฑ์จากนมข้าวโอ๊ตถั่วและผักบางชนิด ก่อนที่จะสรุปว่าร่างกายขาดวิตามิน ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อทำการตรวจเลือด เพื่อประเมินระดับวิตามินในร่างกาย 6. ผมร่วง ภาวะปกติที่อาจแก้ไขได้ด้วยการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ผมร่วงเป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยมาก ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่าผู้ชายวัยกลางคนอายุ 50 ปีเกือบครึ่ง 50% ประสบปัญหาผมร่วง การรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหาร ดังต่อไปนี้ อาจช่วยป้องกันหรือลดปัญหาผมร่วงได้ ธาตุเหล็กไอออน มีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์ DNA รวมถึง DNA ในรากผมภาวะขาดธาตุเหล็ก อาจส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเส้นผม และนำไปสู่ภาวะผมร่วง กรดไลโนเลอิก linoleic acid LA และกรดอัลฟาไลโนเลนิก alpha-linolenic acid ALA เป็นกรดไขมันจำเป็นที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการคงสภาพของเส้นผม ไนแอซิน วิตามิน B3 เป็นวิตามินที่จำเป็นต่อการบำรุงเส้นผม ภาวะขาดไนแอซินอาจทำให้เกิดโรคผมร่วงเป็นหย่อม ไบโอติน วิตามิน B7 เป็นอีกหนึ่งวิตามิน B ที่มีความเกี่ยวข้องกับภาวะผมร่วง แหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ได้แก่เนื้อสัตว์ปลาไข่พืชตระกูลถั่วผักใบเขียวเข้มถั่ว เมล็ดธัญพืชและธัญพืชไม่ขัดสีอาหารที่อุดมไปด้วยไนแอซินได้แก่เนื้อสัตว์ปลาผลิตภัณฑ์จากนม ธัญพืชไม่ขัดสีพืชตระกูลถั่วเมล็ดธัญพืชและผักใบเขียวอาหารเหล่านี้ยังอุดมไปด้วยไบโอตินอีกด้วย นอกจากนี้ไข่และเครื่องซางสัตว์ก็เป็นแหล่งของไบโอตินเช่นกัน กรดไลโนเลอิก linoleic acid LA พบได้มากในผักใบเขียวถั่วธัญพืชไม่ขัดสีและน้ำมันพืชส่วนกรดอัลฟาไลโนเลนิก alpha-linolenic acid ALA พบได้มากในถั่ววอลนัทเมล็ดแฟลกเมล็ดเชียและถั่วเหลือง การรับประทานวิตามินและแร่ธาตุเสริมโดยไม่มีภาวะขาดสารอาหารอาจส่งผลข้างเคียงคือผมร่วงมากขึ้น ตัวอย่างเช่นการได้รับซิลีเนียมเซเลเนียมและวิตามิน A ในปริมาณมากเกินไป ซึ่งมักพบในวิตามินเสริมสำหรับผมร่วงอาจส่งผลข้างเคียงผมร่วงได้ ดังนั้นก่อนที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารหรือรับประทานวิตามินเสริม ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อประเมินภาวะขาดสารอาหารและเลือกวิธีการแก้ไขที่เหมาะสม 7. ปื้นแดงหรือขาวบนผิวหนัง โรคที่พบบ่อยชนิดหนึ่ง คือโรคหนังไก่โรคนี้ทำให้เกิดตุ่มเล็กๆคล้ายหนังไก่บริเวณแก้มแขนต้นขาหรือ ก้นโดยอาจมีขนคุดหรือขนม้วนเป็นสว่านร่วมด้วยโรคหนังไก่มักเริ่มเป็นตั้งแต่วัยเด็กและ หายไปเองตามธรรมชาติเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ สาเหตุของการเกิดโรคหนังไก่ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดแต่คาดว่าเกิดจากการที่ร่างกายผลิตเคราติน โปรตีนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของผิวหนังเส้นผมและเล็บมากเกินไปบริเวณรูขุมขนส่งผลให้เกิดตุ่มนูน สีแดงหรือสีขาวบนผิวหนัง โรคหนังไก่อาจเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม ซึ่งหมายความว่าหากมีคนในครอบครัวเป็นโรคนี้ ก็มีโอกาสเป็นโรคนี้มากขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ที่มีภาวะขาดวิตามิน A และวิตามินซี ก็มีโอกาสเป็นโรคหนังไก่ได้เช่นกัน ดังนั้นนอกจากการรักษาด้วยยาทาเฉพาะโรค แพทย์อาจแนะนำให้ผู้ป่วยโรคหนังไก่ รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามินซี เช่น เครื่องในสัตว์ผลิตภัณฑ์จากนมไข่ปลา ผักใบเขียวเข้มผักสีเหลืองส้มและผลไม้
8
อาการขาอยู่ไม่สุข อาการขาอยู่ไม่สุขหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่าโรค Willis-Ekbom disease เป็นโรคทางระบบประสาท ที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่พึงประสงค์ หรือรู้สึกไม่สบายบริเวณขาพร้อมกับมีอาการอยากจะขยับขาตลอดเวลา สถาบันโรคประสาทวิทยาแห่งชาติสหรัฐอเมริการะบุว่าโรคนี้พบได้ประมาณ 10% ในประชากรอเมริกัน โดยผู้หญิงมีโอกาสเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชาย 2 เท่าอาการอยากจะขยับขามักจะรุนแรงขึ้นในช่วงที่พักผ่อน หรือช่วงก่อนนอนแม้สาเหตุที่แน่ชัดของโรคนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่ผลการศึกษาวิจัยชี้ให้เห็นว่า ความรุนแรงของอาการโรคขาอยู่ไม่สุขอาจเกี่ยวข้องกับระดับธาตุเหล็กในเลือด ตัวอย่างเช่นมีผลการศึกษาวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าภาวะขาดธาตุเหล็ก ส่งผลต่อความรุนแรงของอาการโรคขาอยู่ไม่สุข นอกจากนี้ยังพบว่าผู้หญิงตั้งครรภ์ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายมีภาวะขาดธาตุเหล็ก มักมีอาการขาอยู่ไม่สุขการรับประทานธาตุเหล็กเสริม อาจช่วยลดอาการโรคขาอยู่ไม่สุขได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะขาดธาตุเหล็ก แต่งานวิจัยเกี่ยวกับประโยชน์ของธาตุเหล็กเสริมในการรักษาโรคนี้ยังมีจำกัด แพทย์อาจแนะนำให้รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก เช่น เนื้อสัตว์สัตว์ปีกปลาพืชตระกูลถั่ว ผักใบเขียวเข้มถั่วเมล็ดธัญพืชและธัญพืชไม่ขัดสีเพื่อช่วยลดอาการ นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กควบคู่กับผลไม้ หรือผักที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ยิ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกาย การประกอบอาหารด้วยหม้อหรือกระทะเหล็ก และการเลี่ยงการดื่มชาหรือกาแฟระหว่างมื้ออาหาร ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุเหล็กได้เช่นกัน การรับประทานธาตุเหล็กเสริมโดยไม่มีภาวะขาดธาตุเหล็กอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานธาตุเหล็กเสริมทุกครั้ง เนื่องจากภาวะธาตุเหล็กเกิน
อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
ผลการศึกษาวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าแมกนีเซียมอาจมีบทบาทในการช่วยบรรเทาอาการโรคขาอยู่ไม่สุข